สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้พี่จะมาแนะนำเกี่ยวกับ กล่อง MPI นะครับกล่องแปลงหัวฉีดที่ใช้แถบแม่เหล็กเดี่ยวแถบเดิมก็คือ เป็นเวอร์ชั่นกล่องใบเล็ก V5.1 V5.1 เนี่ยจะเป็น 4 จังหวะที่ใช้แถบเดี่ยวนะครับออกแบบมาเพื่อ 4 จังหวะโดยเฉพาะใส่ได้เฉพาะ 4 จังหวะเท่านั้นที่ใช้แถบเดี่ยวและใช้คอยประเภทหัวฉีดนะครับต้องเปลี่ยนเป็นคอยประเภทหัวฉีดเหมาะสำหรับรถที่มีระบบชาร์จดีมากพอนะครับเพราะคอยหัวฉีดเนี่ยจะใช้ไฟ 12 โวลต์ก็คือเหมือนเดิมนะฮะในกล่องตัวนี้เดี๋ยวพี่จะมาแนะนำพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องแล้วก็เหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงเป็น V5.1 นะครับ และ ตัวนี้ก็คือ V6 นะครับแต่ผมจะแยกย่อยออกมาเป็น V6.1 ซึ่งสามารถใช้ได้แค่ 4 จังหวะเท่านั้นเป็นระบบ cdi ใช้ร่วมกับจานไฟเดิมมัดไฟเดิม ที่เป็นแถบแม่เหล็กนะครับผมสั้นยาวไม่เกี่ยว และตัวนี้จะใช้ได้เฉพาะ 4 จังหวะเท่านั้น V6.1 แยกย่อยออกมาตัดฟังก์ชัน 2 จังหวะออกไปเพื่อให้มันทำงานได้ดีที่สุดแต่สำหรับใครที่มี V6 ที่ใส่ได้ทั้ง 2 และ 4 จังหวะก็จะยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมอันนั้นก็จะเป็นตัวท็อปเลยส่วนตัวนี้ก็คือตัด2 จังหวะออกใส่ได้แค่ 4 จังหวะเป็นระบบคอยเดิม cdi เหมาะสำหรับรถที่ ชอบสไตล์ของ cdi นะครับมันจะมีความอารมณ์ที่แตกต่างกันนะครับระหว่างคอยหัวฉีดกับคอย cdi ที่เป็นระบบแบบเต็มรูปแบบนะ ก็คือตัวนี้ใช้ได้ทั้งคอยหัวฉีดและคอยธรรมดาวิธีการต่อก็เป็นแบบ cdi ข้างหนึ่งลงกาวอีกข้างหนึ่งเข้ากล่อง มาพูดถึงความแตกต่างที่เกี่ยวข้องกับองศาต่างๆการคำนวณองศาต่างๆของ V5.1 และ V6.1 cdi เนี่ยคือว่า จะมีความแตกต่างจากเวอร์ชันเก่าก็คือเวอร์ชันเก่าไม่สนใจนะครับจะใช้หัวแถบและท้ายแถบในการอ่าน reference ซึ่งจะ เป็นองศาเดิมที่มีการแปรผันนั่นแหละก็คือ ก็ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะเนียนระดับ 99.99 ก็คือตัว V5.1 และ V6.1 เนี่ยจะมีการอ่านองศา TDC ด้วยท้ายแถบนะครับหลังจากนั้นเมื่อเครื่องยนต์หมุนไปจะมีการ simulate หรือว่ามีการสร้างติ่ง จำลองขึ้นมาจากการเขียนโปรแกรมของผมก็อันนี้เป็นเชิงลึกผมไม่ขออธิบายก็ขอบอกเพียงแค่ว่าในจังหวะสตาร์ทเนี่ยมันจะเริ่มตรวจจับแล้วว่าตอนนี้จังหวะอัดจังหวะคายถ้าถูกต้องมันจะสตาร์ทติดเมื่อสตาร์ทติดแล้วก็คือตรงเมื่อตรงแล้วสุดท้ายแล้วมันจะไม่มีวันดับมีฟังก์ชันเพิ่มเติมนะตัวนี้จะทำไว้ก็คือถ้าแถบแม่เหล็ก หัวแถบมีปัญหา มันจะทำการ simulate หรือว่าสร้าง คือมันจะไม่มีวันดับ แต่ถ้า pulser แย่จริงๆ มันก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับอาจจะไม่ตรงสำหรับการทำงานในเวอร์ชันใหม่นี้นะครับ ผมจะอ้างอิงท้ายแถบเป็นหลัก ท้ายแถบต้องอยู่ standard เท่านั้นใน V5.1 และ V6.1 สำหรับ 4T เท่านั้นนะครับ คือการทำงานเนี่ยก็จะคล้ายๆกับลักษณะของ Giorno PCX หรือจะเป็น Wave S4 ผมก็เอาข้อดีทั้งหลายแหล่มารวมกันในระบบ 4 จังหวะนะครับ ก็คือถ้าเราต่อ pulser กลับข้างจะไม่มีวันสตาร์ทติด ถ้าสตาร์ทติดก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าเราต่อ pulser ถูกข้างจะมีการตรวจจับตั้งแต่เริ่มสตาร์ทไม่ว่าสตาร์ทมือหรือสตาร์ทเท้านะครับผม ถ้าต่อถูกข้างถ้าสตาร์ทติดคือ perfect ต่อไปใช้งานได้แน่นอน ตรงแน่นอน และจะมีการ simulate เหมือนกับว่าอารมณ์เหมือนผมเขียนโปรแกรมเพื่อสร้างแถบจำลองขึ้นมาในโปรแกรมอะไรประมาณนี้ก็คืออันนี้เป็นเชิงลึก ผมจะอธิบายประมาณนี้แล้วกัน ก็คือองศาเนี่ยที่ทำมาเพื่อรถซิ่งโดยเฉพาะก็คือว่าผมก็ไปเขียนโปรแกรมมาเพื่อว่า รถซิ่งต้องการองศาประมาณไหนอะไรเงี้ยมีการแปรผันนู่นนี่นั่นนะครับ ประมาณนี้แหละ ส่วนเรื่องของพารามิเตอร์ต่างๆ ก็มีแค่ข้อ 19 ที่แตกต่างตัวอื่นเนี่ยสามารถดูคลิปเก่าๆได้เลยว่ามันทำงานยังไง ข้อ 19 ใส่0อย่างเดียว ถ้าอยากแก่เพิ่มใส่5 offset ขึ้นไปนะต่อมานะครับ ในเรื่องของการใช้งานครั้งแรกอะผมจะมาเน้นย้ำอีกทีสำหรับบางคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ได้กล่องไปครั้งแรกก็ทำการกด connect คอนสายใส่ password ให้เรียบร้อย กดมาที่เมนูอันที่ 3 เนี่ยจะคืออ่านค่าออกจากกล่อง อ่านค่าออกจากกล่อง กดไปปุ๊บ แล้วกดโอเคใส่ password ให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วเราก็จะได้ค่าขึ้นมาจากกล่องแบบนี้นะครับผม นี่คือค่าที่อยู่ในกล่องที่ผมอ่านออกมา แต่จริงๆแล้วตัวนี้ไม่ถูกต้องนะ เป็นค่าที่ไม่ได้ใช้จริง ค่าใช้จริงอยู่ประมาณนี้ก็คือสมมติว่าเป็นคันนี้แล้วกัน การใช้งานง่ายๆเลยครับ เราได้มาครั้งแรกเนี่ย เราต้องเดินเบาให้ได้ก่อน โดยการใช้กราฟเดิมนี่แหละ กราฟเดิมเนี่ยนะ ยกตัวอย่างคนนี้เป็นรถออโต้จะทรงประมาณนี้ ถ้าเราสตาร์ทติดยากให้เราเพิ่มน้ำมันโดยการกด main ตรงนี้แล้วกด write ทุกๆครั้งเนี่ย เราต้องกด connect กับสายแล้วเสียบสายจูนให้เรียบร้อย แล้วอย่าลืมเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ คือตรงนี้จะเป็น main หัวฉีดนะครับ ตรงนี้เป็น main หัวฉีด ซึ่ง main หัวฉีดเนี่ยนะ มีหน้าที่เป็นเหมือนเบอร์นมหนูอะไรประมาณนี้ ถ้าเราบวก 0.5 0.6 0.7 ถ้าเราบวก 1 เนี่ย จะบวก 1 millisec ทั้งระบบนะครับ ให้เราทำให้มันเดินเบาได้นิ่งนิ่มนวลตั้งแต่ตอนแรก แล้วทีนี้มันก็จะเบิ้ลได้เลยด้วยกราฟเดิมนี่แหละ ต่อมาถ้ามันเดินเบาได้แล้วให้เราจำค่าไว้ สมมุติว่า เราบวกมา 0.5 เราอยากจะทำให้ในตารางเป็น standard โอเคเรารู้ละ ตอนนี้เราบวกมา 0.5 มาถึงจะใช้งานเบิ้ลได้ดี เราก็เพิ่มทั้งตารางเลย 1 2 3 4 5 เราเพิ่มทั้งตารางไป 0.5 แล้วเราก็ลดตรงนี้ให้เหลือ 0 เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 กด write ลงไป แค่นี้นะครับผม ก็จะ เป็นการ เริ่มต้นสตาร์ท แล้วเราจะรู้เลยว่าตอนสตาร์ทเดินวาล์วเราอยู่ที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น 3.0 อะไรเงี้ย หลังจากที่เรา modify ค่านะครับ ก็เหมือนเดิม แล้วครอบตรงนี้เราอยากจะเพิ่มตรงนี้ใช่ไหมสมมุติว่าผมจะเพิ่ม 5 แถวแรก กด W บวก 1 2 3 W บวกนะครับ ที่คีย์บอร์ด ครอบแบบนี้ พอครอบเสร็จแล้วกดตัว M ที่คีย์บอร์ด หรือกด write มุมขวาบนตรงนี้ กด M ปุ๊บ เพื่อโหลดค่าลงไปที่กล่องนะครับ การโหลดแบบนี้จะโหลดเฉพาะที่เราครอบสีฟ้านี้ไว้นะฮะ มันจะข้างล่างนี้จะไปนะ ไม่ไปนะ แถวที่ 6 มันจะมีความง่ายก็คือว่าถ้าเราส่งค่าแค่ตรงเนี้ย ถ้าเรากด M แค่ 1 2 3 4 5 6 เนี่ย ถ้าเราครอบตรงนี้แล้วกด M มันก็จะส่งไวขึ้น 2 ช่องก็จะส่งไวขึ้นอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราส่งทั้งกราฟมันก็จะใช้เวลานานขึ้นอะไรประมาณนี้นะ นี่คือการ modify น้ำมันนะครับ นี่ต่อมาตรงนี้นะครับเป็นการ modify หัวแกนรอบ สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบ ปรับแต่งเสร็จแล้วกด write RPM ตรงนี้นะครับ นี่ ต่อมา IGT นะครับ การจูนไฟก็เหมือนเดิม ครอบแบบนี้กด W บวกเพิ่มไฟแก่ กด S ลบ ลดไฟแก่ สามารถ modify เสร็จแล้วกดตัว M เหมือนเดิม นี่ กดตัว M ครอบแล้วกดตัว M จะคือการส่งค่าไปที่กล่องเฉพาะที่เราครอบนะครับ ถ้าอยากส่งทั้งกราฟให้ครอบทั้งหมดแล้วกดตัว M แบบนี้ รอจนครบ 100% ข้างบนนี้ก็เช่นกัน เป็นการ modify หัวแกนนะครับ ผมกด write RPM ตรงนี้ก็จะเป็นการส่งค่า หัวแกนรอบ ต่อมาพารามิเตอร์นะครับ จะมีตรงนี้มีประมาณ 21 ข้อ แก้ไขเสร็จแล้วกด write ตรงนี้ ปุ่ม write อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะ รอเสียงกริ้งก็คือจบเลย ก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับผม สำหรับการใช้งานต่อมาเดี๋ยวผมอาจจะมีคลิปที่เกี่ยวกับว่าจูนหนาจูนบางทำยังไงอะไรประมาณนี้ เบื้องต้นก็ จะมาบอกถึงความแตกต่างและข้อ 19 เน้นเลย ข้อ 19 เน้นเลย V6.1 และ V5.1 ใช้ข้อ 19 เป็น 0 อยากแก่ขึ้นทั้งกราฟให้ใส่ 1 2 3 4 5 6 7 ใส่ได้ไปจนถึง 200 นะครับ ประมาณนั้น จ้ะก็สำหรับใครที่มีข้อสงสัยใดๆ สามารถทักเฟซพี่เพื่อปรึกษาหรือว่า ช่วยแก้ปัญหาเป็นข้อๆเป็นจุดๆไป ผมเชื่อว่าราคาที่ผมใส่ลงไปนั้น บวกกับค่า support ไปแบบว่าคุ้มแน่นอนครับ ผมดูแลไปจน เขาเรียกว่าอะไร ดูแลกันไปจนรถพังไปข้างนึงอะไรประมาณนี้นะกล่องรับประกัน 1 ปีซ่อมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนหลังจากนั้นก็อะไหล่ไม่กี่บาทหรอกครับผม 10 20 30 40 อะไรประมาณนี้ไม่แพงมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนี้อยากจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชันนะก็ส่งมา ถ้าอันไหนที่ว่ามันเป็นฟังก์ชันที่มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เฉยๆก็ส่งมาได้ ส่วนอันไหนที่แบบอยากจะอัพจาก 5 V 6.1 ไปเป็น 2 จังหวะ ตัวแพงกว่าก็อาจจะเพิ่มเงินนิดหน่อยประมาณนี้นะครับ ผมมีอะไรสงสัยก็ โทรหาหรือทักหาได้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ขอบคุณมาก